เป็นนักร้องที่แต่งหน้าได้นิดหน่อย อยากมัดผมไปสุ
เดี๋ยว
อยากปล่อยผมอ่ะ feel แบบว่าโฟอีฟอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า ก็คือ เมื่อไหร่คืนนะ เมื่อเพลือค่ะ เศร้าค่ะ เมื่อเพลือเลยจ้าน้องเจนนี่จ้า ถ้าแสนใจแล้วบอกนะเดี๋ยวจะจัดโปรสามสิบซองให้ ปีแบบพีมาพี่
ใส่ยังไงคะ
เอามาก่อน พี่ซูน่ารักอะคึกคักเวลาลงเลยนะเอาหลุดเนี่ย
อืม
อืมเราต้องใช้กิ๊บดำ
กิบดำ
มีกรรไกรไหม
ไกล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซ่อมที่กรุงเทพ ขึ้นกี่ทุ่มสี่ทุ่มนอนลิลลี่ไปแล้วนะ
อ๋อแบบนี้เหรอคะ
ใช่ มาซูยกขึ้นเดี๋ยวพี่ติดอันนี้ก่อน อะไรวะ
เลยติดอยู่
ติดให้หน่อย เจนนี่ว่ายังไง พี่หนูนาทาแป้งแล้ว <laughs> จริงเหรอ
อันนี้
หลุดไหม แล้วก็
ต้องเอากิบดำค่ะ
แล้วก็แป๊กด้วยแป๊กก่อน อันเนี้ย ปลายมันเนี่ย ห้าแสนใจแล้วเหรอได้ไหม
ได้ อ๋อไม่
ถ้าห้าแสนใจพี่ต้องจัดโปรส้มเจนสามสิบซองชูหยิบมา เอาเท่าไหร่
ไม่ได้เลยวันนี้ อ๋ออะไรนะคะเมื่อกี้
ส้มสามสิบซองค่ะ สองร้อยห้าสิบขอห้าบาท ขอห้าบาทให้ห้าสิบบ้านใครรับกดยืนยันค่ะนาทีทอง บอกแล้วถ้าเกิดว่าให้ก็คือให้ แม่นางฮองฮอง พี่ซูหยิบสเปรย์มา
สเปรย์
พี่เจนหนีบเลยไหมคะ
ไม่หนีบเลยนะยาย
ไม่หนีบแล้วใช่ไหมโอเค
มีกิฟดำไหมไหนอ่ะ
คลิปดำไหนอ่ะจะเดียวไม่รู้
ซูเรามีกิฟดำไหม
เดี๋ยวตั้มตั้มเดียวมีคลิปดำ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็อันนี้ชื่อว่านี้ของพี่เนมนะ ต้องป้าคุณหนูนะ
นาทีทองนะตอนนี้เหลือสองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะรีบกดก่อนลงไลฟ์เลยนะคะอันนี้ให้พิเศษ
ที่สุดที่ดี ยังไม่มี ไม่มีค่ะ
ชิบหายแล้ว <gasps> มาแล้วไปไหมไปไหม เอารับไม่ทันน้องนุ่น บอกน้องนุ่นว่ารับไม่ทัน วู้ รับบ่ทันเด้ บอกว่าเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ รับไม่ทัน เดี๋ยวเราเห็นก่อน